สวัสดีเพื่อนๆทุกคนวันนี้ก็จะมาแบ่งปันวิธีการทำฟองง่ายๆก็คือน้ำซุปง่ายๆนี่แหละของสำหรับคนแดนที่เขาทำกันเนาะที่เขาใส่อะไรบ้างก็คือส่วนมากเขาก็จะใส่เนื้อสัตว์เข้าไปอาจจะเป็นกระดูกอาจจะเป็นพวกซีนอ่ะเขาเรียกว่าอะไรเอ็นพวก ที่มันกินไม่ได้แล้วเงี้ยมันกัดไม่ได้มันแข็งมันเหนียวมันอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเป็นกระดูกอย่างเงี้ยเนาะ ก็องค์ประกอบง่ายๆก็คือเขาก็ จะใส่ ร้อยใส่ กูแล้วก็ใส่ knold selleri หิน peberkorn พัวอย่างเงี้ยแล้วก็persille ก็คือมันก็จะ ง่ายๆเป็นฟอง ก็อาจจะใส่เกลือนิดหน่อยอะไรเงี้ยแล้วแต่บางคนก็ไม่ใส่เกลือ เบื้อลอย ด้วย อาหารแดนมันก็ไม่มีอะไรยุ่งยากอะไรมากมายถ้าเราจำได้ครั้งหนึ่งมันก็คือเราก็จำได้เลยหลายๆอย่างนะ